สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีกรกฎทุกท่านนี่เป็นคลิปประจำเดือนธันวาคม 2565 แป๊บๆสิ้นปีอีกแล้วนะครับนี่เป็นคลิปสุดท้ายส่งท้ายปีก่อนอื่นเลยก็ขออวยพรและอวยชัยให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านมีแต่ความสุขความสมหวังคิดสิ่งใดสมดังมุ่งมา่ปรารถนาใครที่ยังไม่ได้ล่อนการ์ดวิวาห์ก็ขอให้ได้ล่อนการ์ดวิวาห์นะครับอ่ะไปดูกันก่อนนะครับดวงดาวของชาวราศี กรกฎเนี่ยมันมีกลิ่นไอของการไหว้พระไหว้เจ้า หรือมีกลิ่นไอของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางประการฉะนั้นชาวราศีกรกฎหลายๆคนนะครับอาจจะไปบนบานศาลกล่าวขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องต่างๆไม่ว่าในเรื่องของความรักความสำเร็จของชีวิตนะครับเรื่องโชคลาภก็แล้วแต่ฉะนั้นชาวราศีกรกฎนะครับในช่วงส่งท้ายปีอย่างนี้นะครับถ้าจะเดินทางไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ เพื่อขอพรนะฮะบางคนอาจจะมองเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ไปขอพรในเวลาเดียวกันเช่น ช่วงนี้มันฤดูหนาวนะฮะคนก็จะขึ้นทางเหนือกันขึ้นดอยขึ้นภูไปมันก็มีพระมีเจดีย์เยอะมากนะครับฉะนั้นหลายๆคนก็อาจจะไปขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฉะนั้นชาวราศีกรกฎนะครับยังมองไปในเรื่องของความสำเร็จมองในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไปในทิศทางที่เป็นคุณแก่ดวงชะตาฉะนั้นจะถือตะกร้า ไปอวยพรผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานนะครับในช่วงส่งท้ายปีอย่างนี้หรือไปขอพรใดๆจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลจากพ่อจากแม่จากหัวหน้างานก็เป็นผลดีกับดวงชะตาด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้นชาวราศีกรกฎนะฮะซ้อเน้นหนักไปในเรื่องของการทำบุญแล้วกัน นะครับเน้นหนักไปในเรื่องของการทำบุญนะครับเพราะว่า จะเข้าปีใหม่นะครับมันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของคนไทยนะครับต้องไปขอพรในช่วงส่งท้ายปีอย่างนี้นะครับว่าเอ้ยขอให้เกิดความสิริมงคลในปี66นะครับขอให้ปีหน้ามีแต่สิ่งดีๆมีความเจริญรุ่งเรืองอะไรประมาณนี้นะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับก็ แล้วแต่อารมณ์เลยนะครับแต่ทีนี้ในเรื่องของอารมณ์พอพูดถึงเรื่องของอารมณ์ชาวราศีกรกฎก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีดวงดาวแห่งความวู่วามอยู่พอสมควรนะครับแต่ไม่ได้เยอะนะไม่ได้เยอะแต่มันก็มีกลิ่นไอของความวู่วามอยู่พอสมควรฉะนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของอารมณ์นะครับหรือในเรื่องของความคิดนะบางคนอาจจะมโน คิดเยอะวุ่นวายนะครับในเรื่องของมิติต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของการงาน ไปดูในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับดาวการเงินของชาวราศีกรกฎ อยู่ในองศาที่ดีนะครับนะฮะถึงจะอยู่ในทุตสถานแต่ซ้อกลับมองว่าเป็นองศาที่ดีแปลกไหมนะครับก็ต้องบอกว่าหมอดูท่านอื่นคงไม่ได้ทายอย่างซ้อแน่นอนเพราะว่าดาวการเงินอยู่ในทุตสถานหมอดูมาทายว่าดีได้อย่างไรนะครับซ้อบอกว่าดีนะครับแต่ไอสิ่งไม่ดีมันก็เกิดขึ้นนะแต่สิ่งดีมันก็มีมาฉะนั้นชาวราศีกรกฎการคาดหวังอะไรในเรื่องเงินเรื่องทองโบนัสปลายปีการค้าการขายที่ดูคึกคักนะครับมีการสั่งออเดอร์สั่งอะไรมาเยอะหรือซื้อขายกันเยอะนะครับก็ต้องบอกว่ามันมีโอกาสด้วยฉะนั้นชาวราศีกรกฎนะครับก็เป็นทิศทางที่ดี แต่ที่กลัวก็คือกลัวชาวราศีกรกฎเองนะครับจะเป็นสายป่าไหมนะครับ เขาเรียกว่าสายป่าสายเปนะครับก็คงต้องบอกว่ามันจะหมดเปลืองในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเงินด้วยเช่นกันเพราะอย่างไรเสียมันก็อยู่ในทุตสถานนะพอมันอยู่ในทุตสถานมันก็ต้องได้ซ้ายรับซ้ายจ่ายขวา ฉะนั้นการได้มาซึ่งเงินทองนั้นจะพอใช้จ่ายไหมจะเหลือกินเหลือเก็บไหมหลายๆคนอาจจะต้องเอาเงินเก่าเงินเก็บมากินมาใช้ได้ไหมก็บอกว่าได้นะครับนะและหลายๆคนนะครับได้โบนัสมาจะเหลือกี่บาทก็ยังไม่รู้นะครับบางคนอาจจะไปตัดหนี้ตัดสินไปโปะนู่นโปะนี่นะครับก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องทองนะครับซ้อถือว่าได้ดีในระดับที่น่าพอใจนะครับทั้งที่มันอยู่ในทุตสถานหมอดูท่านอื่นอาจจะทายยับเยินเลยนะฮะบอกโอ้ยการเงินของกรกฎเสียหายนะเงินทองเป็นหนี้เป็นสินนั่นคือเหตุผลของทางที่มันอยู่ในทุตสถาน นะก็ไม่เป็นไรแต่ซ้อกลับมองว่ามันมีทั้งรับมีทั้งจ่าย พอไปดูในตรงส่วนของดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับการงานนะครับทีนี้ก็บอกแล้วมันอาจจะมีความกังวลใจความวุ่นวายใจในเรื่องของการทำงานนะครับเพราะดาวการงานของชาวราศีกรกฎนั้นนะครับมีดาวบาปเคราะห์เข้าไปครองเรือนอยู่ ฉะนั้นในตรงส่วนนี้ก็คงต้องบอกว่าเคลียร์งานอย่างใจเย็นนะครับใครที่มีงานอยู่ก่อนงานแน่นๆนะครับใครที่ ต้องบอกว่าบริษัทของเราเนี่ยยิ่งมีการค้าการขายน้อยนะครับก็ยิ่งจะต้องเป็นห่วงนะครับอาจจะต้องน้ำตาตกรับปีใหม่ไหมนะครับเช่น ในสิ้นปีอย่างนี้นะครับโรงงานปิดตัวกระทันหันนะครับหรือตกงานกระทันหันมีการปลดคนงานกระทันหันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับเพราะมันมีดาวบาปเคราะห์เข้าไปครองเรือนอยู่แล้วถามบอกว่าเฮ้ย คนที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานได้ไหมนะครับก็มันก็มีนะแต่มันกลิ่นไอมันไม่ชัดเจน นะครับเพราะว่าดาวศุภเคราะห์เอื้อมไม่ถึง ฉะนั้นการที่ดาวศุภเคราะห์เอื้อมไม่ถึงนะครับกับมีดาว โทษทุกข์นั้นนะครับ ตรีโกณร่วมธาตุอยู่ มันก็เลยเป็นเหตุและเป็นผลที่ซ้อจะมองว่าซ้อเป็นกังวลใจนะครับ ในเรื่องของการงานของชาวราศีกรกฎอยู่พอสมควรนะครับ และดาวมันก็เดินวิกลคติด้วย พอดาวมันก็เดินวิกลคติอะไรมันก็ดูเอาแน่เอานอนไม่ได้ในเรื่องของการงาน ฉะนั้นซ้อก็เลยมองว่าเรื่องของเงินเนี่ย ที่บอกว่าเป็นข่าวดีบางทีอาจจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายนะฮะ เช่นเงินชดเชย นะฮะ เงินชดเชยในเรื่องของการตกงานการว่างงานนะครับ ที่บริษัทจ่ายให้กรมแรงงานจ่ายให้ นะครับอ่ะ ก็ภาวนานะครับว่าชาวราศีกรกฎอย่าตกงานกันเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะมีน้ำตาในก่อนปีใหม่ นะครับ ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปดูในเรื่องของความรักเงาไข่นะครับ ใครล่อนการ์ดวิวาแล้วยกมือขึ้นนะครับกรีดกราดได้เลยนะครับ ก็ดีใจด้วยกับชาวราศีกรกฎ ใครที่กำลังอกหักผิดหวังและกำลังโสดอยู่ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับซ้อจะบอกชาวราศีกรกฎมาตลอดทั้งปีว่าปีนี้นะฮะคนที่อยู่คือคนที่ใช่ คนที่ไม่ใช่จะไม่อยู่นะครับ เป็นช่วงพิสูจน์รักแท้ของดวงชะตา ฉะนั้นดวงดาวนี้ยังจะคงอยู่กับดวงชะตาไปอีกสักระยะหนึ่งเฮ้ยซ้อมีการทายว่ามีโอกาสจะตกงานด้วยเหรอ อกหักด้วยเหรอ ปีใหม่นี้ฉันตายแน่ๆอะไรประมาณนั้นก็บอกว่า ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีดาวศุภเคราะห์ดวงหนึ่งเข้ามาช่วยนะครับ ฉะนั้นการที่ดาวศุภเคราะห์ตัวนี้เข้ามาช่วยซอก็เลยมองว่าการงานน่าจะมีปัญหาเฉยๆ ความรักก็น่าจะเกิดความวุ่นวายเฉยๆนะครับ ฉะนั้นชาวราศีกรกฎก็มีอะไรให้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเคลียร์ มีอะไรที่ติดขัดในเรื่องการงานก็ถามหัวหน้างานนะครับ มีอะไรที่ติดขัดในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ก็ควรจะไปปรึกษา พ่อแม่นะครับของทั้งสองฝ่ายนะครับ ให้ช่วยเคลียร์กันนะครับ เพราะในตรงส่วนของชาวราศีกรกฎนะซอต้องบอกเลยนะ คนที่แต่งแต่งเลยคนที่เลิกเลิกเลยจริงๆนะครับ ในปี 65 ฉะนั้นในเดือนส่งท้ายปีอย่างนี้ก็หวังว่าเดือนนี้คุณจะล่อนการ์ดวิวากันเยอะๆ ขอให้โชคดี